รัวอิงฉ่ำพูดภาษาอังกฤษใน 30 วันครบทุกสถานการณ์ กับหนังสือ Speak Eng with พี่วัน และเล่มนี้เรียงสถานการณ์ทั้งหมด 6 หมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นทักทายและทำความรู้จัก ใช้บริการในสถานที่ต่างๆ การท่องเที่ยว พูดคุยกับคนรู้จัก ขอความช่วยเหลือและแสดงความรู้สึก การเรียนและทำงาน ใน 6 หมวดหมู่นี้ก็จะย่อยเป็นสถานการณ์ 108 สถานการณ์ ครบทั้ง 30 วันกันเลยทีเดียว ภายในเล่มมีตัวอย่างการถามตอบ มีทั้งคำอ่านและคำแปล และยังมีคำศัพท์เพิ่มเติมให้เราพร้อมทริคเล็กๆ ด้วย และที่สำคัญยังสามารถสแกนฟังได้ด้วยนะคะ หนังสือสีสันสดใสมากๆ กราฟิกก็น่ารักสุดๆ เลยทำให้เราจำง่ายแล้วก็รู้สึกสนุกไม่เบื่อค่ะ ใครที่อยากเริ่มต้นการจับคู่ประโยคถามตอบอ่านเล่มนี้รับรองว่าได้คำศัพท์ และก็ยังประยุกต์ใช้แต่งประโยคได้หลากหลายมากกว่า 500 คำ รวมทั้งเสริมเกร็ดความรู้เรื่องโครงสร้างพร้อมใช้สำนวนน่ารู้จากครูพี่วันได้ด้วยค่ะ ใครอยากฝึกรัวอิงฉ่ำแบบนี้ถามตอบมันเวอร์ ต้องมีเล่มนี้แล้วล่ะค่ะ